สวัสดีครับทุกคน พบกันอีกเช่นเคยกับ Songjerm Property วันนี้เรายังอยู่กันในตัวเมืองจังหวัดชุมพร และครั้งนี้ผมจะพาทุกคนมาชมบ้านใหม่ บรรยากาศบ้านสวน อยู่ในแหล่งชุมชน เป็นพื้นที่ที่ไม่แออัด และอากาศดีมาก บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ใน ซอยตะโกท่า ตำบลวังไผ่ อำเภอเมือง จังหวัดชุมพร ภายในบ้านประกอบไปด้วย 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องนั่งเล่น เราเข้ามาดูในตัวบ้านกันแล้วกันนะครับ เข้ามาถึงก็จะเป็นห้องโถง และมีหน้าต่างมองออกไปเป็นวิวเพื่อนบ้าน ตรงออกมาจะเป็นห้องกลาง มีซิงค์ล้างมือ และประตูทะลุออกไปหลังบ้าน ขวามือจะเป็นห้องนอนขนาดใหญ่ มีกระจก สามารถมองออกไปเห็นวิวทิวทัศน์ด้านนอก ฝั่งซ้ายมือจะเป็นห้องนอนขนาดกลาง มองกระจกออกไปเห็นเพื่อนบ้านเช่นกัน ส่วนตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องน้ำ มีอุปกรณ์ครบครัน อ่างล้างมือกระจก โถส้วม สายฝักบัว ห้องน้ำค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวครับ ตัวบ้านมีขนาดกว้าง 9 เมตร ลึก 8 เมตร เนื้อที่บ้าน 72 ตารางเมตร เนื้อที่ภาพรวม 51 ตารางวา รั้วบ้านทาด้วยสีน้ำตาล กำแพงสีดำ ส่วนตัวบ้านมีสีขาวแกมน้ำตาล โทนอุ่น อยู่แล้วไม่ร้อน พื้นที่บ้านมีบริเวณ สามารถเลี้ยงสัตว์ หรือปลูกผักสวนครัวได้ บริเวณรอบข้าง มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม มีเพื่อนบ้านที่อัธยาศัยดี สามารถจอดรถสะดวกสบายได้ถึง 2 คัน น้ำประปา ไฟฟ้า พร้อม อากาศดีมาก อยู่ในแหล่งชุมชน มีถนนทางเข้าบ้าน 2 เส้น มีถนนคอนกรีตก่อนเข้าบ้าน อยู่ห่างจากถนนหลักเพียง 2 กิโลเมตร ห่างจากโรงพยาบาลธนบุรี 5 กิโลเมตร ห่างจาก 3 ห้างสรรพสินค้าเพียง 6 กิโลเมตร อยู่ไม่ไกลจากธนาคารชื่อดัง อยู่ห่างจากตลาดนัดสี่แยกปฐมพรเพียง 5 กิโลเมตร สำหรับหลายท่านที่ชื่นชอบในทะเล บ้านของเราอยู่ห่างจากหาดคาบาน่าเพียง 20 นาที ซึ่งเป็นหาดที่สวยที่สุดในจังหวัดชุมพร และสำหรับเพื่อนๆที่สนใจ บ้านหลังนี้สนนราคาอยู่ที่ 1,850,000 บาท ซึ่งลดราคามาจาก 2 ล้านบาท บ้านสวย ทำเลดี บรรยากาศดีแบบนี้ หวังว่าเพื่อนๆจะถูกใจกันนะครับ